1 2 3 4 5พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะทั้งที่เป็นคฤหัสถ์และบรรพชิตนะครับกำลังจะร่วมกัน ยกนะครับ พระพุทธรูปนาคปรกนะครับ ที่พระอาจารย์พระครูสุตตะสุทธิธรรมนะครับ ถวายมานะครับ ไปประดิษฐานไว้ที่ อนุสรณ์สถานถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นะครับ คณะช่างกำลังเตรียมอยู่นะครับ
เอาเสามาใส่บ่ล่ะเอาหลักมาใส่บ่ อันรถเฮาไปใส่บ่ล่ะแต่ โอ้ยเป็นมันบ่เป็นว่ะโอ้ยมันก็ปูนบ่ล่ะโตน่ะ
ครับคณะช่างนะครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับ เพื่อจะให้ยกขึ้นด้วยความปลอดภัยนะครับ กำลังวางแผนนะครับว่าจะ ยกแบบไหนนะครับ
ได้บ่ ได้แล้วบ่
กำลังนำเชือกมาใหม่นะครับ มันถืออยู่บ่ใส่หมวดโปอยู่นี่ เอ้า หมวดรูปภาพ ช่างกำลัง หาวิธีนะครับที่จะยกขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยัง
เอาเชือกอยู่ แผนกท่วงได้ครับปูบ่ได้เราต้องท่วงซะก่อน
เคลื่อนแล้วนะครับ เลื่อนตัวแล้วนะครับเนี่ย
องค์พระยักษ์ สูง3 เมตร 3 เซน
โอ้ยกละเด้อนะครับเคลื่อนละตัวละเด้อนะครับ พระพุทธรูปนาคปกนะครับล่องลอย ไปบนอากาศแล้วนะครับตอนนี้นะครับ มาวางไว้ด้านนอกก่อนนะครับไปจะใช้เชือกรัดนะครับ ลำบากนะครับครูบาอาจารย์เพราะว่าชุดแต่งตัวของพระนะครับ ไม่ค่อยเหมาะแก่การ ทำงานนะครับ พระอาจารย์พระครูสุตตสุทธิธรรมนะครับ แห่งวัดป่าประชาสามัคคีนะครับอำเภอโพนสวรรค์ ถวายพระเดชพระคุณหลวงตามานะครับ เดชพระคุณหลวงตาก็เลยปรารภนะครับอยากจะทำอนุสรณ์สถานถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นำพระพุทธรูปนาคปรกนี้ไปเป็นพระประธานนะครับ อยู่ในวัดพระนาคองค์แสนนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนาคปกนะครับ บกวักเราลงมาเนี่ยเนาะ
โอ้โหแม่นตรงนี้มันทางผม
ลงมาซะลงมาซะบ่
เกิดลงมาเนี่ยน่ะ
ถ่ายแล้วบ่งามให้บ่งามให้ถ่ายรูปมันลงมาซะ
ลงมาลงมาอย่าไปนั่งอยู่หัน น้องมาหาบอลเหรอ
ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ล่องลอยขึ้นบนอากาศแล้วนะครับ จะนำไปประดิษฐานไว้บน รถหกล้อนะครับ ของพ่อคำไมยัดโยกนะครับ
ครับทาง
ทิวัฒ
เอาลงทางนี้ทางถ่ายรูปครับวันนี้
โน ชย สุชยมังคะเรอปาราชิตาปันลังเกสีเส ปัทวิโป หะเร อภิเส เก สัมมาพุทธานังอาคาปะโต ปะโม ทติสุนาคาตาสุมังคาราสุปปา ตาสุโห ติตาสุขโต สุโม โต จะสุยิทังบรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานารพันตาเต ปทา กิเน ครูบาอาจารย์ นิมนต์ตั้งแถวได้เลยนะครับ เดินเป็นสี่แถวก็ได้นะครับ ตั้งสี่แถวนะครับ
เด้อนะครับ ต่อไปก็จะได้อัญเชิญ
ผู้ที่มีพานพุ่มดอกไม้นะครับออกด้านหน้าแล้วก็
นำไปประดิษฐานนะครับไว้ที่
ยก
อนุสรณ์สถานถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
แล้วก็ต่อด้วยครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าและก็แม่ชีแม่ขาว นะผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมและก็ญาติโยมเด้อเดินเป็นขบวนสวยๆเด้อ จะได้ถ่ายภาพมาก็จะได้เกิดความ
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ
งดงามก็แล้วก็ นิมนต์เจริญพรเด้อ
ตั้งขบวน อัญเชิญพระพุทธรูปนะครับ
ยังต้องหลดเด้อ
เพื่อนำไปประดิษฐาน
ก่อนเนาะ
ใส่ละมือกล้องผมเนาะ มาถ่ายรูปแม่
โยมมันจะถือว่าดอกไม้มันพูดถึงว่า เจ้านั่นแน่ ตัวแทนแม่ที่แน่ตัวแทนพ่อไม่ออกในสินะ
ไป
เอามาตั้งแถวอีพี่หล่นเนาะ แต่เฮายางตรง แต่รถจะเลี้ยว ห่วยอัน
ห้ามบังกล้องเด้อ